สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเที่ยวไปกินไปในวัยเกษียณกันนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมถ้ำกระแซ และทางรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ สถานีรถไฟถ้ำกระแซเป็นสถานีรถไฟที่ได้รับความนิยมของการชมเส้นทางรถไฟสายมรณะ นักท่องเที่ยวจะมารอเวลารถไฟที่แล่นผ่านมาในวันเสาร์วันอาทิตย์ เป็นรถไฟเที่ยวพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยว ถ้ำกระแซอยู่ห่างจากสถานีนี้เพียงเล็กน้อย ตั้งอยู่ริมหน้าผาใกล้กับทางรถไฟ เคยเป็นที่พักของเชลยศึกในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายมรณะไทยพม่า ทางรถไฟสายมรณะ สายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชีย ที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้างเพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า ปัจจุบันเส้นทางนี้ไปสุดปลายทางที่บ้านท่าเสาหรือสถานีน้ำตกระยะทางจากสถานีกาญจนบุรีถึงสถานีน้ำตก เป็นระยะทางประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร หากนับหมอนหนุนทางรถไฟมีเท่าไหร่ จำนวนผู้คนเชลยศึกที่ถูกเกณฑ์มาสร้างทางรถไฟสายนี้ก็ตายไปเท่านั้น นี่คือคำบอกเล่าถึงเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ไทยพม่า ระยะทางกว่า สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร นี่คือความหฤโหด ทารุณและยากลำบากของสิ่งที่เชลยศึกได้รับ จนได้รับการขนานนามว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะ ถ้ำกระแซถือเป็นจุดชมวิวที่โด่งดัง และเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดี เพราะถือว่าเป็นจุดที่สวยที่สุด และอันตรายที่สุดของเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพน้ำตก หรือที่เรียกกันว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะ สามารถเดินออกมาจากปากถ้ำแวะถ่ายรูปบนทางรถไฟได้ หากมองลงไปลอดทางรถไฟจะเห็นเป็นแม่น้ำแควน้อยไหลอยู่ด้านล่าง ทำให้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ แวะเวียนมาเพื่อชมวิวเส้นทางรถไฟสายมรณะ บริเวณถ้ำกระแซนี้เป็นจำนวนมาก หากชอบคลิปนี้แล้วรบกวนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ